อันนี้ชอบยืน AFK นะครับ ผมต้องสั่งสอน สั่งสอนเลย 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 <laughs> ต้องโดน สั่งสอนเลย สั่งสอนเลย มึงตกใจแน่ สั่งสอนเลย สั่งสอนเลย มานี่ ชอบยืน AFK นัก AFK เหรอมึงอะ มา สั่งสอน เอา มาดิวะ มึงจับผิดคนแล้ว ตรงอย่างนี้ ชึบ บิน เอา บิน บินไปดิ
เฮ้ย แกทำอะไรเพื่อนฉันวะ แกทำอะไร
ไอ้เชี่ยนี่เป็นใครวะ
No หยุด ฉันจะจับแกโยนลงน้ำให้ได้เลยเนี่ย
โอ้ย หยุด AFK แล้วเหรอ มา สั่งสอนเลย เข้าไปในร้านเบียร์ดีกว่า มาดูนี่นะครับ ในร้านเบียร์ โอเค ไอ้นี่เป็นใครวะ มาดูกันซิว่า นี่มันคนขายเบียร์นี่หว่า ขอเบียร์ฟรีๆ ได้ไหม
ไม่ได้หรอก จะไปไหนก็ไปเลยถ้าไม่มีเงิน
ไม่สนอะ ไม่สนอะ ไม่สน ผมไม่สน ยังไงก็ไม่สน มานี่
เฮ้ย แกจะทำอะไรนะ ฮะ แกจะทำอะไร ไม่นะ ลูกค้าฉันหาย เอาระเบิดออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
มา ผมไม่สนครับทุกคน ยังไงผมก็ไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้
เฮ้ย อะไรวะ นี่มันร้านเบียร์นี่หว่า
ออกมา ออกมา
ระเบิดเหรอ โอเค
มาดิ
ออกก็ออก
เดี๋ยวก็โดนระเบิดหรอก นี่เราจะมาสับ
เฮ้ย ระเบิด อ้า ทั่ว โดนระเบิดไปเต็มๆ
ได้ฟรีอีกต่างหาก ได้ฟรีอีกต่างหาก
มาดิคุณผู้หญิง มา มานี่ มาหาผมนี่
ต่อมา ไอ้นี่มันจะทำอะไร เอาเบียร์ขึ้นมานะเว้ย
นี่ จะโค่นเอง
อย่า อ้าวไอคนขายเบียร์แม่งยังอยู่อีก
เฮ้ยอย่าทำแบบนี้เลยไม่ไม่อย่า
แล้วก็มานี่มานี่เลย มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
เลยไม่อย่าทำอย่าทำมันขอร้องอ่ะ
มานี่เลย โดนซะบ้าง
แกจะทำอะไรรถฉันน่ะแกไปเดี๋ยวนี้เว้ยปล่อยรถฉันเดี๋ยวนี้
เอาแม่งรถไหลรถไหล
ปล่อยรถฉัน ปล่อยสิ
รถไหล แม่กู for the chair กู for the เอาอะไร ฮึฮึฮึ ไอ้นั่นเป็นใครวะกล้ามาทำ ผมได้ลงคอ
เฮ้ยแล้วแกเป็นใครวะ
ไอ้นั่นเป็นใครวะ
แกเป็นใครวะแกไม่บอกฉันแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าแกเป็นใคร
รู้หรือเปล่าว่า มันรู้หรือเปล่าว่าผมเป็นใครหือ
อ้าวแล้วแกเป็นใครหรือว่าแกเป็นยูทูบเบอร์
ช่างมันเถอะ มาต่อดีกว่า
มันเกี่ยวอะไรกับกู
ปราสาทนั่นสวยดีนี่ อ้าวนี่ทหารพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
เราคือทหารเฝ้าวัง
เราคือทหารเฝ้าวัง โอเคงั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ยอย่าทำอย่าทำอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้โอ้ยโอ้ยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยไม่
แกมานี่เลย มา
จัดการให้
นะไม่นะอ้า
รู้ไหมพวกนี้มันทนแรงระเบิดนะเว้ยมานี่ มานี่เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูไอ้นี่
อย่าขอร้องผมอุตส่าห์รอดมาจากแรงระเบิด
ไปเลย
ว้าวโน
มาดูปราสาทกัน ว่าเป็นอะไรกันบ้างเลย
ไอ้พระราชา
ฉันคือพระราชา
ฉันจะขโมยมรกตแก
ที่มาปกครองปราสาทนี้โอ้ยแกจะจับฉันไปไหนเนี่ยหยุด
มานี่ ฉันไม่ขโมยแล้วขี้เกียจขโมยแกมานี่
หยุดหยุดอย่าเลย
มานี่ก่อนมานี่
ไม่
ก่อน
อย่าจับฉันไป
สะบัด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 
no
มันคือพระราชาเว้ย
เข้ามาแล้ว
สะบัดสะบัดสะบัด เฮ้ยดึงมันออกมาหน่อยดิ
อะไร
ไม่ต้องไม่ต้องเอามานี่เอามานี่
มา
เฮ้ยนี่ เอาดาบเหรอวะ ปักแม่งเลย ไอ้ราชามานี่
กูไม่เคยเก็บ
ไอ้พระราชามานี่
ไม่ฉันเพิ่งรู้ฉันบินได้ด้วย ฉันเพิ่งรู้โอ้ไม่นะ เฮ้ยแกจะจับฉันมาทำไมอย่าเว้ย
ฉันไม่ปล่อยแกออกไปง่ายๆจนกว่าจะมีคนมาช่วย นี่มันคือสมบัติของโจรสลัดนี่นะ
เฮ้ยน้อยเนี่ยแก บังอาจนัก
โอ้ย
ไม่รู้มันมาจากไหนเนี่ย
จะโอ้ดิ
แม่งมันทุบไม่ได้ด้วยเว้ย เฮ้ได้มาแล้ว
ตัวเดียวนะ
พวกแกทำอะไรกับพระราชา
เฮ้ย นี่มันคนขายใน
นั่นไงมีคนมาช่วยฉันแล้วฮ่าฮ่า
โกการ์เด้น นี่ว่ะ จับมัน แกคิดว่าแกจะมาช่วยพระราชาใช่ไหม แกออกไปซะ ไอ้คนขาย ไม่ใช่คนขายมันคือคนเลี้ยงผึ้ง
เฮ้ยแกทำอะไรลงไปนะมันคือพระราชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะ
ไปละ
ฉันต้องมาช่วยสิไอ้คนไม่รักดีบังอาจจัดการ
โอ้ขอบคุณมากเลยที่ช่วย
พระราชา
เลย
ฉัน
ได้อย่างนี้พระราชาผมมาช่วยแล้ว
เราเชื่อว่าใช่ไหม โอ้ย ตอกมันเลยตอกมันเลย
โอ้โห
ช่วยดึงดาบออกให้หน่อยดิ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวดับ ไปปักไอ้หมอนั่นดีกว่า ไปเสียบไอ้ผึ้ง
เฮ้ยฉันอุตส่าห์ช่วยพระราชา
มันปล่อยพระราชา
ฉันเลยโดนขังแบบนี้หวังว่าจะมีคนมาช่วย
ไอ้นี่มันคนเลี้ยงผึ้งในโกการ์เด้นนี่ว่าเอากรงกูมานะ
มา
จับขังแม่งแล้วก็
เฮ้ยแกปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะเว้ย
จับหัวเราจะจับกัน
จับมันขังไว้เร็ว ต้องถือระเบิดไปหามันเร็ว
รีบเลย
ครับ จับมันไป
เรากูหักหัวเลย
มันหนีไปได้ มันใช้กรงเป็นพาหนะของมัน
ปวดกู
มันใช้กรงเป็นพาหนะของมัน ไอ้ราชา ไปใกล้ๆจับมันไว้
ดู
ไอ้คนเลี้ยงผึ้ง
โอ้โห
รีบหนีออกจากตัวมันห่างให้เร็วที่สุด เฮ้ย นี่มันสมบัตินี่หว่า ฮึบ
เอาไหน
สมบัติอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ไปที่หลังคาวัดหนองห้วยลืมเร็ว
มาวัดหนองห้วยลืม
อุ้ย แม่งแตกอีกแล้ว แตกเร็วจังวะ
ได้ เดี๋ยวเดินงานมันจะกินให้ เจ้า ถ้าเดิน
ก็บอกว่าอย่าปล่อยมันออกไปได้ไง
ก็จบ
ตกปลาเลย ตกปลาเลย
เดี๋ยวกูย้าย กูจับมึงไปอยู่กับกูได้นะ
ตกปลาเลย ซิด ซิด
ซิดแรงอีกวะ
อ๋อ ตกปลา
เฮ้ย
ไหนวะไอ้คนเลี้ยงผึ้ง นั่นมันยังอยู่ที่เดิม มันผิดคนแล้ว ไอ้นั่นมันหายไปไหนละ ไหนขอดูไอ้นี่ก่อนดิ ทำไร ปล่อยหน่อย ปล่อยหน่อย ปล่อยหน่อย
กูบอกแล้วว่ามันไม่ได้เป็นที่กู
มันเป็นดิ เออ จ้า ฮ่าฮ่าฮ่า I am Messi Messi ยังวะ I am heavy คน ดูไอ้หมอของไอ้นั่นนะ
ได้ วันนี้เราจะทำอะไรดีเพื่อน เออ ก็ไม่รู้เลย
นี่นะ ไอ้สองหมอ ไอ้สองหมอนั่นเนี่ย ต้องโดนไอ้หมอนั่น เฮ้ย โดน โอ้ย ไป ไป กูโดด กระโดดหนี มันเป็นไร ไอ้คนเลี้ยงผึ้ง